พี่น้องจ้า คลิปนี้แอนก็สิมาตอบคำถาม FC นะคะ รู้สึกว่าคำถามนี้น่าจะมีประโยชน์นะคะ กับ FC ท่านอื่นอีกหลายๆ คนนะคะ พี่น้องคะ มีคำถามถามมาว่าน้องแอน ให้พี่ถามแน่ ฝรั่งเขามาในชีวิตพี่ แต่พี่บ่ทันได้เคยเห็นหน้ากับมันจักเทื่อ มันอยากให้พี่ซื้อการ์ดให้จักหยัง พี่ก็บ่รู้ แต่ว่าเข้าไปเบิ่งการ์ดแล้ว ราคาประมาณ 5,000 แต่พี่บอกมันไปแล้ว มันแม่นของจริงบ่น้องแอนนะคะ พี่น้องคะ ก็ต้องบอกว่าบ่แม่นของจริงค่ะพี่น้องนะคะ ต้องบอกว่าซุมื้อนี้นะคะ การรู้จักเท่าทันฝรั่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะนะคะ ผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วนะคะ พี่น้องคะนะคะ รู้สึกว่าจะเดินทางสายฝอนะคะ อยากจะได้คนรับหลอกรับเลี้ยงต่างๆ ตอนนี้เทรนด์กำลังมานะคะ เพราะว่าหลายๆ คน บางคนผัวอาจจะตายนะคะ บางคนกะหวงแต่คิดว่าสิอยากได้ตอนอายุหลายแล้วนะคะ เพื่อว่า กะจั่งว่าล่ะค่ะ สังคม รัฐบาลบ้านเฮาเนาะ เฒ่ามาเขาเจ้าบ่ได้มีเงินมีหยังมาสิเลี้ยงดูคนผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่าหลายคนก็เลยหันมานะคะ สร้างโปรไฟล์นะคะ สมัครนะคะ แอปหาคู่ต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะคือจุดอ่อนนะคะ เพราะว่าสแกมเมอร์พี่น้องหลายๆ นะคะ เขาจะพุ่งเป้ามาที่นะคะ ผู้หญิงอายุเยอะนะคะ เพราะเขามองอยู่แล้วผู้หญิงกลุ่มนี้นะคะ จะโกหกได้ง่ายพี่น้อง คือว่าตั๋วได้ง่าย หลอกลวงได้ง่ายนะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่อายุเยอะแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยทันเรื่องเทคโนโลยีนะคะ หรือพี่น้อง แล้วก็หลายคนแอนกล้าบอกได้เลยว่าภาษาอังกฤษบ่เก่งนะคะ จะไม่รู้เท่าถึงการณ์นะคะ พี่น้องคะ นี่แหละค่ะ มันก็เป็นจุดบอดจุดด้อยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะคะ บ่ว่าเจ้าสิอยู่ไสนะคะ อายุเท่าใด เว้าภาษาเป็นบ่ จำไว้เสมอนะคะ ในการที่เราเข้าไปใช้นะคะ บ่ว่าสิเป็นแอปพลิเคชัน เว็บส่งเว็บไซต์ต่างๆ นะคะ หาคู่หาเดท นั่นโน่นนี่นะคะ พี่น้องคะ เราจะไม่ต้องนะคะ ไปเสียเงินให้ฝรั่งสักบาท ถ้าเกิดมีการคุยแบบว่า ฉันจะโอนเงินให้เธอนะคะ หรือว่านั่นนี่โน่น ตอนนี้ของที่ฉันส่งมามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้นะ มันค้างอยู่ ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้ เธอต้องโอนเงินไปจ่ายเท่านั้นเท่านี้ อันนี้ก็คือมิจฉาชีพนะคะ มีหลายๆ เคส บางเคสก็แบบว่าของตอนนี้อยู่สุวรรณภูมิ แต่ว่ามันต้องมีการเสียค่าภาสงภาษีเท่านั้นเท่านี้บาท อย่าไปเชื่อตั๋วทั้งนั้นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ มันไม่มีเรื่องจริง มันเป็นเรื่องหลอกลวงนะคะ เพราะว่าก็เข้าใจอยู่ดอกว่าหลายๆ คนนะคะ ก็อยากได้เงินเนาะ อยากได้คนดูแล ได้คนรับเลี้ยงนะคะ การที่เราจะได้มาเราจะต้องไม่เสียตังค์พี่น้องนะคะ เฮาบ่มีทางไปเสียตังค์ก่อนเด็ดขาดนะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีใดก็ตามที่เฮาจะต้องไปเสียเงินก่อน ก็คือกรณีหลอกลวงนะคะ แล้วก็ต้มตุ๋นเท่านั้นพี่น้อง ฝากไว้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพี่น้องคะ กะสู้ๆ นะคะ เฮงๆ หมานๆ อยากได้จั่งใดกะขอให้ได้ แต่ว่ากะระวังนะคะ โลกคุมื้อนี้มันเป็นตาย้านพี่น้องนะคะ สู้ๆ ค่ะ